เนื้อๆเลยหอมผักกระแยงเลยทีนี้อยากครับผมเพราะว่าปลาที่ต้มสมด้วยผักกระแยงแซ่บมากเลยครับ
ผงชูรส
ย่างไฟหอมๆ
ไฟแรง
ใส่เทาหอมหอมเทาแล้วประเทศนี้ ที่หอมเทาเลยแหละโอ้มีกระเทียมมาโรยหน้าด้วยผัดหมี่นานๆทีครับผม เป็นมะขามเปียกใส่แล้วนะครับ เนี่ยหมูเขาบริมาครับเดี๋ยวจะเพิ่มด้วยความแบบ ปลาเขียวลงไปครับผม รับรอง รอหมูสุกจักหน่อย ตุ๋นไปเรื่อยๆแล้วทีนี้จนน้ำเดือดน้ำบก มันจะพอดีเลยครับ แต่คนบ่เคยเฮ็ดก็ลองใส่น้ำไม่หลายเบิ่งครับใส่น้ำไม่หน่อยเบิ่งก่อนถึงดอกบ่ผิดแต่ค่อยเติมน้ำลงไปเรื่อยๆแต่ผมว่าตอนนี้ยัง น้ำหน่อยนะครับมันจะพอดีเลยมันจะเป็นเหนียวๆเส้นเหนียวนุ่มตัวอะไรแห่งฝีมือในการผัดหมี่ครับ กะน้ำพอดีนุกเกอร์ที่แล้วนุกเกอร์ว่าน้ำลงอีกอ้ายแต่ว่ามันจะพอดีครับถ้าเบิ่งเส้นที่อวบขึ้นมาประเทศนี้ เนี่ยน้ำงวดแล้วเป็นไงแล้วครับผม
พอดีเป๊ะ
หมูแบบเต็มๆตอนนี้คันไผมักต้นหอมมัก กะหล่ำ ถั่วงอกสิใส่ได้ครับแต่เอาเสียวแบบนี้เลยกินกับ ตำบักหุ่งเผ็ดๆจัดเลย โอ้ กาเฟื่อนพอดีเลยครับนุกเกอร์นี่ทำอาหารไม่ธรรมดานะครับนี่ เส้นเป็นเงาประกายไหมล่ะครับผมผมมักเดียวครับมักแบบ ซีอิ๊วดำเยอะๆหวานๆนำ อืมพอดีเลย หวานนี่ยังเปรี้ยวมะขามผมใส่สองขอเลยครับ
ว่ากระทะมันบ่แม่นกระทะเทฟลอน
สูตรแจ็คกี้ได้บ่เนาะครับไข่มันนี่แซ่บกว่ากัน แต่สูตรนั้นใส่น้ำตาลสูตรนี้เด้
บ่ใส่
บ่ใส่นะครับแต่ผมว่าไข่เจียวบ่ต้องใส่น้ำตาลหรอกครับถ้าเฮ็ดไข่แนวอื่นใส่ได้ โอ้ปิดแก๊ส
เอาแบบใดแบบเยิ้มๆข้างในบ่
อันนี้เขาเอิ้นไข่ขยี้แล้วจังซี่นี่
อืม
เอาแล้วแต่น้องถนัดทางใดโชว์เลยครับความสามารถของแต่ละคน เขามักกินจั่งใดเฮ็ดจั่งซั้นล่ะครับคือผมต้มมาม่าก่อนขยี้จนมุน
จานบ่มีตะหลิว
แล้วก็ไข่เอาลงไปปิดแก๊สจั่งซี้เลยให้มันเละๆติดเส้นมาม่านี่เฮ้ย
มันสิพลิกบ่ได้ความหมาย
โอ้นี่ไข่ห่อแล้วนี่ไข่คอนโดแล้วจั่งซี้นี่ เอาคอนโดมาใส่มันก็ มาแล้วครับ ฮึบ
เอ นับหนึ่งหกเก้าหนึ่ง
ว้าวฝีมืออยู่ครับ
สอง
ในการ
สาม
พอพออย่าสูงมา
นับหนึ่งหัวเศร้าว่ามาที่นี่
หก
มันจะเป็นคือไข่
แปด เก้า
ไข่ญี่ปุ่นครับ
พอ
เขาเอิ้นไข่ออมเล็ตที่เขาจะไปปาดเส้นหนาข้าวผัดมันจะแตกออกมาข้างในมันจะเป็นแบบเยิ้มเลยนี่
ผงชูรสหมด
บ่ได้เบิกยับได้ตึงมายายตึงแห่งชอบผงชูรสคือกันอยู่
แซ่บบ่น้อ
แต่คันบ่หลายก็บ่แซ่บเด้ตำบักหุ่งต้องสมดุล เห็นมาหุงผู้สาวมาลงที่นี่เตรียมตาลนิดนึงก่อนครับ เอาน้ำตาลแดงวะ
น้ำตาลแดงเอามันจะมีบ่
มันหอมเนี่ยน้ำตาลแดง
แม่น้ำเส้นใส่น้ำตาลแดง
บอกให้แม่นหนังนี่คึกแล้ว
จะได้กลัว
<laughs> โอ้พอดีอยู่นี่ มา เจอกันกับผัดหมี่หวานๆนัวๆเข้มๆ
หอม
ฝีมืออยู่แล้วครับ มาครับเสร็จเรียบร้อยครับ ตำถาดแบบผัดหมี่สูตรมั่วๆครับผมไข่เจียวสูตรได้เอิ้นส้มตำสูตรนุกเกอร์แล้วก็มีปลา บูพี่อ้ายทอดแล้วก็มีเมี่ยวข้างล่างเอาเมี่ยวหน่อยเอา
เอาให้เมียหน่อย
เมี่ยวเมี่ยวเอา เมี่ยว ลูกชิ้นไหมครับ
มันบ่กินคือร้อนเจ้าจับนี่จับให้มันดึงนี่
เรียกกินคือกัน โอ้ป่ามากินป่าเนาะเมี่ยว
เนื้อ
ทูที let's go สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาครับ
สวัสดีครับอืมเห็นแต่มือบ่
ผัดหมี่ตำฮุงทอดไข่ นะครับทอดไข่อยู่ข้างหลังนะครับผมสุดยอดของเมนูแบบที่ผมชอบที่สุดแล้วถ้ามีข้าวเจ้านี่แห้งแบบว้าวเลย ส้มตำนุกกล้วยแห้งไม่ต้องแบบ ทิมก่อนอย่าเพิ่งคุย
การเดี๋ยวพอดี
อืมเข้ากันเลย มาลุยเลยครับ
ปลาแดกฟ้าแดง รสชาติจัง
เอินอยู่ข้างๆนี่คำเดียวใหญ่เลยนี่เกิดคลิปป่ะ
คีบบ่ได้บ่มีแนวคีบโอ้ตาย
หน้าปกกันเนาะ
เจ้าก็หมุนจั่งซี้ตั่ว
โชว์โชว์
เอาครับ
อ่าครับผมว้าว ผัดหมี่ สีชมพูหยอก นี่ไง มักสิแหละครับเส้นเล็กผมมักที่สุดในโลกเลย ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวนี่ต้องเส้นเล็กเลยแหละแต่ก่อนนี่ผู้ใดไปกินน้ำเขาเจ้าสิสั่งเส้นหมี่เหลืองแต่ผมว่าเส้นเล็กมันเข้ากับเราที่สุดแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เนาะ
เส้นเล็ก ก๋วยเตี๋ยว
หยวกวะไหน
ก๋วยเตี๋ยวไก่ต้องเส้นหมี่ขาว
หืม คิดด้วยกันเด้
น้ำหมู่วันพอไทย
เกิด เพราะธรรมดาเขาต้องเฮ็ดไข่เป็นฝอยโรยครับผัดหมี่นี่ อืมจบ
เอาจอแล้วมั้งว่า
ตามตำบักหุ่งมาที่นี่คือ แซ่บอีหลีครับผม
พอดีเยิ้มๆ
ลองมือนะครับตำบักหุ่งข้าวผัดหมี่ครับปลอดไข่เนี่ย
เยิ้มข้างในได้ครับ
หามาใส่โหลดโอ้ลืมตัวนี้
ตอนอยากสูบขวดเย็นเอาไว้โดน
พอดีรสชาติพอดีครับที่ว่า ฝีมือเหมือนเดิมเลยเนี่ย แต่เราเมื่อกี้จะคิมเศร้าครับหวานน้ำแต่ว่าถอดได้งามสไตล์คนละแบบ ขึ้นไปถึงแล้วเป็นไง เข้มปะ
บ่เข้มมาก
เพราะว่าน้ำมันไม่ใหม่ผมไปกินทอดอยู่เฮียนนี่เพราะว่าจมมาเข้มแต่ว่า เพิ่นอาจจะ ถึงน้ำมันมันพันละไมครับ สะสมปลาหมึกแห้งไว้
เอาเหนียวเหนียว เหนียว
อืมพอดี โอเคฝีมือจริงครับจาก ปลาบูความมาที่นี่ พี่อายความอยู่วะ
แต่ผัดหมี่ไหมสุดยอดครับ
เป็นไงครับ
อืม นี่ก็ใส่มือ
เอากันสุดยอดครับมื้อนี้ยอมรับเลย มีอันกลิ่นอายของภาคเหนือบ่ครับลิ้นจี่ มักแบบประดับจานแต่ว่าเขามีหยังใส่เขาใส่หน่อยอันนี้ก็น้องเขากินลูกชิ้นครับแรงๆอ่ะ มีร้านลูกเกินฝานบะฮุงหอยนี่ครับนี่ฝีมือน้องเขาน่ารักมาก ประดับไปนี่ก่อน
มันก็แยกกันหมูกับเส้น
หืมตะบัวสุดยอด
อืม
ทำได้ แซ่บครับผม
นี่ก็ประ
แต่ก่อนมักเอาเอาเส้นนี้ไปลวกกินแต่บะฮุงเลยครับผมเกี่ยวกับกระเทียมหอมๆบัดที่นี่ลวกแล้วเขาก็สีซอสใส่ แตงสีสะใจกว่าครับ
อืม โคตรแซ่บเลยเนี่ย บักบักขามเปียก
สามสันแบบเปื่อยๆที่กินกันนะครับ อืมแบบนี้น้ำพริกแบบ ที่ลองเฮ็ดคลิปจักมืออยู่เดี๋ยวเจอกันแบบ น้ำพริกคลุกเคล้าแบบจีนครับหุงข้าวเจ้าแบบเป็นเม็ดงามๆเลยก็ ตำพริกแบบจีนครับเป็นน้ำพริกเผาขวดถ้วยนึงครับน้ำพริกเผาเขาราดในเขากันเลยอะ ทุกอย่างเป็นของทอดจังสิพวก เขาทอดกันส่วนมากจะเป็นแบบปีกไก่น่องไก่จังซี่ครับ พวกหอยพวกหยังสิสดๆนี่กุ้งสิครับเป็นโตทอดมาคือเอาน้ำจิ้มทุนนิราดแซ่บเลย แต่สูตรนี้ฮั่นตายตัวต้องหาเซียนทางนั้นมา มันอยู่เราจะเห็ดผ้าเห็ดไม่ไหวเลยครับ คิดไว้ได้โดนแล้วฮะแล้วมีน้องๆลงโตกันใช่ไหม มาครับเรื่อยๆครับ แต่เนื้อเต็มๆไปได้บุญทั้งไตครับผม เฮ้ย แต่หมูลูกเกิดแต่ว่าแซ่บไปเลยพอดีเลย
แต่แต่เสียง แต่เสียงก่อนครับ
นะก็ยังหมูหวานนะครับตอนที่หอมซีอิ๊วดำหลายหน่อย perfect ขาดแต่หันรับวินกันจังหน่อยมากันนะส่งท้ายท่านผู้ชมเบิ้งหน่อยกันนะ เป็นสไตล์การทำคลิปครับเสมอมักแบบ กินกันธรรมดานะครับ
บันบัน
บ้าน เดี๋ยวจะพาเห็ดว้าวๆให้เบิ้งท่านผู้ชมเห็นใกล้ๆครับโจนขอบครับ เอามา อืมทั้งสียังเข้ากันครับวันที่นี้ ทอดไข่ดี แต่ก็กาน้ำดีว่าน้องเกิดว่าอย่างไร
เนี่ยเลย
เออถ้าคนกาบ่ใส่ก็แข็งผมเคยเห็นที่แรกโคตรแข็งเพราะว่าเขาว่าใส่น้ำหลายก็แต่ว่าบ่แม่นครับต้องใส่หลาย อ่ะส่งท้ายครับผมเอาคำแซ่บไปแซ่บมันมา
โอ้จะว่าต่อเอาแม่กินหมด
นี่เดี๋ยวจะพาเห็ดสวยๆให้เบิ่ง นี่ครับเห็นความแซ่บร่วมกันครับเอ็นก่อน ส่งท้าย กินแบบนี้ก็แซ่บครับนี่ พันเข้าไปเลยทีนี้ ลึกเข้าไปในปาก
หาคำเลยเนี่ยบ่มีตะเกียบ
จัดเลยครับส่งท้าย เก็บนี่อันนึงอยู่อยู่ใน
เพราะอะไร
ตะกร้าเดี๋ยวเขาก่อนเขาก่อน ใจเย็น หืมเรื่องของ
กินได้ไหมเนาะ
เราบอกว่าปลาปลาอยู่ไหน อืม เป็นไหน ผัดหมี่เส้นเล็กนี่แซ่บมากครับบอกเลยแต่ก่อนเขาเจ้าจีไฮถุงสมัยผมเด็กหน่อยถุงละบาทครับนานาจะเซ็นถือสมัยแต่ก่อนครับกับผัดแต่สำเนียงครับบ่มีไข่บ่มีอย่างเดียว แล้วก็แซ่บครับแต่อันนี้สุดยอดแล้วนี่หนาๆเลยสุดเอิ้น มันไม่ขอแล้ว เอา ไปครับ บุ เออเล่นตัวเฉยเว้ย อะไรต้องเจอกับน้องยะนะผมยะฮาวาย แต่ย่างหมูเดี๋ยวเกิดเอา
โอ้เส้นเหนียวดีเลย
เอาย่างหมูลืม
อืม
เอาแม่
โอ้ยอยู่เตาพุ่น
มันยังยังมาซิมกันไหม
ยิ้มแล้วเอาไว้
หลายอย่าง
มื้ออื่น
นี่ได้ไหม
เกิน เอาเลยครับเอาที่ห้องก็ได้ครับ
โอ้คำเดียวเลยเด้
คำเดียวเลยครับ
โอ้โหกินบ่หมดดอก
แม่นแม่นเอาไว้แม่นนะ
หักให้ได้ครับน้องยะนี่น้องยะเป็นคนที่ดีครับ
แต่เขาบ่ฮักนะครับ
นี่แต่ผู้สาวแล้วนะหักน้องเขาอยู่นี่
บ้าผู้สาวหลายแต่
ว้าว หมักเขาให้
โอ้โอ้
เนี่ยอยากไปทำคลิปโดยกลุ่มน้องเลยแต่ว่าน้องๆเขาเราพร้อมกัน เป็นนี้ครับ ได้ไหม ผัดหมี่ต้องหวานนำแล้วก็ต้องเข้มข้นครับผม